สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้พีเพจะมาสอนวิธีการอัปเดตซอฟต์แวร์กับตัว Android 15 หรือว่า Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน2 ซึ่งเจ้าตัว Redmi Pad SE 8.7 นิ้ว แท็บเล็ตงบราคาที่พีซื้อมา 2,990 บาท ตัวนี้สามารถอัปเดตเป็นตัว Android 15 ได้แล้ว ซึ่งบอกเลยว่าให้มาถือว่าจัดเต็มมาก ซึ่งพีซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยปลอดภัยในการซื้อนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ พี่ซื้อมาจากลิงก์ของผมด้านล่างเลย เพราะว่าพี่ซื้อมาจากออนไลน์เป็นของ Xiaomi โดยตรงเนาะ บางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของมันได้ว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการทำอัปเดตตัว Android 15 กับเจ้าตัว Xiaomi Redmi Pad SE แท็บเล็ตพกพาขนาดหน้าจอ 8.7 นิ้วครับผมอย่างแรกคือเข้าไปที่การตั้งค่าครับ แบบนี้เลยปุ๊บนี่ครับ คือในการอัปเดตคือง่ายมากครับ แท็บเล็ตเราเป็นเครื่องศูนย์ไทยอยู่แล้ว เราเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นว่าเกี่ยวกับแท็บเล็ตครับ ขึ้นคำว่าอัปเดตขึ้นแล้วผมตัวนี้ ซึ่งมันแจ้งเตือนว่าซอฟต์แวร์เรากำลังมีระบบใหม่ในการอัปเดตครับ ไปที่เกี่ยวกับผมตัวนี้เกี่ยวกับเลยหรือว่ากดที่อัปเดตก็ได้นะครับผม พีก็ทำการผมอัปเดตเลยแบบนี้ผม ซึ่งมันก็จะทำการดาวน์โหลดข้อมูลหรือว่าการดาวน์โหลด patch ซึ่งความจุของการดาวน์โหลดคือ 4.2 กิกนะผม ซึ่งตัว Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน2 นี้มันมีอะไรใหม่ครับผม มันจะบอกว่าเฮ้ยมีการออกแบบใหม่นะผมตัวนี้นะ มีการออกแบบเพื่อให้มันรู้จักมีชีวิตชีวาทั่วทั้งระบบทำให้การตอบสนองรู้สึกว่าราบรื่นและมีชีวิตชีวาเห็นไหมว่า แล้วก็มี AI ในการจัดระเบียบของคลังภาพด้วย ถือว่าอันนี้ให้มาดีมาก แล้วก็มีผมเนี่ยคืออันนี้พีชอบมาก มี real time เยอะขึ้นครับผมในการแสดงผลข้อมูลท้องฟ้าหรือว่าเมฆครับผม ซึ่งอันนี้จะมีอะไรที่ใหม่เพิ่มจากตัว Xiaomi Hyper OS ปัจจุบันพีใช้คือเนี่ยผม Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน1ครับ ซึ่งอันนี้เป็น Android 4 นะครับ ซึ่งพีใช้รุ่น base model เนาะ แรม4 กิกบวกเพิ่ม4 กิกก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานครับผม พีจะขอทำการอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ครับนี่ครับ มันก็ทำการขยายข้อมูลหรือว่าการดาวน์โหลดข้อมูลเนาะ ส่วนตัวพีใช้งานมาก็ถือว่าตัวนี้ใช้งานดีมากครับ พอมันดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะขึ้นว่าให้เราทำการ reboot เครื่องประมาณไม่ถึง 5 นาทีครับ ตัวเครื่องก็จะได้ตัวซอฟต์แวร์ใหม่ครับ พีจะขอทำการดาวน์โหลดข้อมูลสักครู่นะครับ นี่ครับผมพอเราดาวน์โหลดเสร็จ ตัวแท็บเล็ตก็จะ reboot ครับ เราก็กดคำว่า reboot เดี๋ยวนี้นะครับครับผมตัวเครื่องก็จะทำการ reboot ระบบเลยนะผมตัวนี้นะครับนี่ครับรอสักครู่นะครับประมาณไม่เกิน 5 นาทีผมในการ reboot ตัวเครื่องนะครับ นี่ครับผมพีก็ทำการ reboot ตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็จะอัปเดตเป็นตัว Android 15 แล้วผมตัวนี้ผมมาดูว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้นกว่าเดิมไหมกับ Android 14 แล้วก็เป็น Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน2เลยผมมาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้นะครับ พีผมทำการให้ดูเลยว่าตัวซอฟต์แวร์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับ พีรู้สึกว่าหน้าจอจะมีความแบบลื่นไหลเพิ่มขึ้นกว่าเดิมครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าในการอัปเดตก็ถือว่าให้มา พี่รู้สึกว่า UI มันจะออกแนวมินิมอลเพิ่มขึ้นนะผมตัวนี้ ซึ่งก็ UI ก็สวยเหมือนเดิมนะครับผมสับตัวนี้นะผมหน้าจอก็ 90 Hz ในการทัชในการกดก็มีความ smooth เพิ่มขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากตัว Xiaomi ตัวนี้ให้มาในการใช้งาน ถือว่าเจ๋งจริงครับ พี่ผมจะดูกันว่าในการตั้งค่ามันเป็นอย่างไรบ้างผมในตัวนี้เนาะมาดูว่าตั้งค่านะครับผมนี่ครับ ซึ่งอันนี้พีเพิ่งทำการ restart เครื่องผมตัวเครื่องกำลังรีเซ็ตอยู่นะครับผมเนาะนี่ครับ อันนี้คือเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 ผม ซึ่งพี่รู้สึกว่าตัวนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi 5 จะมีความเร็วเพิ่มขึ้นกว่าเดิมครับแต่ผมมาดูว่าเกี่ยวกับแท็บเล็ตของเรามันเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้นะครับ นี่ครับผมสเปคของแท็บเล็ตเขียนบอกว่า Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน2.0.1 นะครับผมตัวนี้นี่ครับผมก็จะมีผม OS บอกว่าเป็น Android 15 เลยนะครับผมตัวนี้ถือว่าให้เรามาจัดเต็มจริงครับนี่ครับก็จะมีการอัปเดตระบบมีคุณสมบัติของแท็บเล็ตบอกต่างของเราครับผมซึ่งอันนี้ถือว่าทำการบ้านมาดีมาก ถือว่าโอเคมากครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับผมคือเอาตรงนะมันมีความ smooth ของแท็บเล็ตมากครับผมนี่ปึ๊บ ในเรื่องเสียงครับก็มีเหมือนเดิม มีการปรับ Equalizer ของเสียงครับผมมีลำโพง 2 ตัวเป็นแบบ Dolby Atmos แต่ก็มีการปรับ Equalizer ผมในการปรับตัว EQ ถึง 9 รูปแบบนะครับผมที่ผมนะครับเอฟเฟกต์เสียงหรือว่าตัวแต่งของกราฟิกครับ ตัวนี้มีให้เราเรียบร้อยนะครับ ถือว่าโอเคมากนะครับผมสับพีนะตัวนี้นะครับนี่ ก็ถือว่าระบบกำลังรีเซ็ตอยู่ตัวนี้ระบบรีเซ็ตอยู่นะครับ เดี๋ยวสักหน่อยมันก็จะลื่นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้มันกำลังรีเซ็ตเนาะเป็นปกติที่เรารีเซ็ตซอฟต์แวร์ใหม่ครับ ตัวเครื่องกำลังทำการรีเซ็ตตัวเครื่องอัตโนมัติอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับว่ามันกำลังรีเซ็ตตัวเครื่องอยู่ครับ พอเราใช้ไปประมาณเปิดเครื่องใหม่ๆ reboot ใหม่คือประมาณสัก10 นาทีอย่างเงี้ยตัวเครื่องก็จะมีความ smooth เพิ่มขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะครับ นี่ครับ ก็จะมีฟังก์ชันในการขยายหน่วยความจำในการบันทึกหน้าจอ ตัวนี้ก็มีมาให้เราครับเห็นว่าพีทำการรอสักหน่อยตัวเครื่องรีเซ็ตแล้วก็มันจะมีความ smooth มากครับ ตอนนี้คือกดได้อย่างสบายใจแล้วครับผมว่ามันลื่นแล้ว หูรู้สึกว่ามันโคตรลื่นกว่าเดิมอะรู้สึกว่าในการกด UI อะมันมีความ smooth มากครับ แตะไปแตะมาอย่างเงี้ยดูว่ามันติดนิ้วดีมากครับบลูทูธก็เป็นบลูทูธ5 สามารถเชื่อมต่อกับหูฟัง True Wireless ได้อย่างสบายหายห่วงครับ ขอชื่นชมเลยว่าตัวนี้สับพีถือว่าให้มาจัดเต็มมาก แล้วก็เป็น Android 15 แล้ว ถือว่ายินดีด้วยกับใครใช้ตัวนี้ครับสับพีนะ งบไม่เกิน 3,000 ตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริงนะครับผม พี่จะขอผมแนบลิงก์ในการสั่งซื้อแล้วก็ใต้คลิปนี้ให้นะครับ แล้วก็พีมาสอนวิธีการอัปเดตเพียงเท่านี้ ต่อไปก็อัปเดตตามที่พีบอกผม ก็คือทุกรุ่นของแท็บเล็ต Xiaomi อัปเดตแบบเดียวกันเลยครับผมตัวนี้นะการตั้งค่าครับแบบนี้เลย หรือว่ามือถือของ Xiaomi ก็อัปเดตแบบเดียวกันนะครับไปที่เกี่ยวกับแท็บเล็ตหรือว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะครับมันจะขึ้นตรงซอฟต์แวร์กดนะผมกดนี้เลยนี่ครับกดตรงนี้ถ้ามันมีอัปเดตมันก็จะขึ้นมาให้เราอัปเดตครับตรงนี้นะครับผมซึ่งนี้ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับออกแบบอะไรใหม่ๆ ให้เราใช้งานได้อย่างง่ายจริงครับ ซึ่งพีชอบตัวนี้มากสพีใช้งานมาผมบอกเลยว่า work จริงสับตัวนี้ Android 15 มีความ smooth แล้วก็หลังอัปเดตบอกเลยว่า work มากครับผมตัวนี้นะ ซึ่งพีจะขอผมแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ให้นะครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สับพีนะ ถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆ ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ